ทุกคน ใครที่กำลังรอคนรักเก่านะคะ บอกเลยว่า เขาจะกลับมาหาลูกๆนะ นี่ อาจารย์แม่ random ไพ่นะคะ บอกเลยว่าเขายังรู้สึกดี เขายังคิดถึง เขายังรักนะคะ แล้วก็อยากกลับมาค่ะทุกคน บอกเลย Energy ในวันนี้นะคะ ที่อาจารย์แม่ random นะคะ เป็นไพ่ที่แบบว่า เนาะ มันเหมือนแบบเป็น energy ของพลังงานของคนรักเก่า หรือคนที่กำลังเข้ามาดูอาจารย์ในวันนี้กำลังอยากจะถามถึงคนรักเก่า หรือคิดถึงคนรักเก่าที่เพิ่งแยกทางกันไป หรือว่าเพิ่งจะจบความสัมพันธ์กัน หรือมีประเด็นมีปัญหากันนะคะ แต่แน่นอนท้ายที่สุดสุดท้ายเขากลับมา ต่อให้ทะเลาะกันเลิกกันไป move on ไม่ได้ค่ะ เขา move on ไม่ได้เพราะเขายังรัก ยังคิดถึง ยังมีความรู้สึกดีๆให้ลูกๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรามา random ไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าตรงใช่ energy ตรงใช่ไปต่อกับอาจารย์แม่เลยนะคะทุกคนเนาะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่กลับมาพำนักบ้านนะคะลูกๆ <laughs> เสร็จงานเสร็จการนะคะ แล้วก็เสร็จจากการวาร์ปไปเที่ยวนู่นนะคะ ไปทำนี่นะคะ ก็ กลับมาพำนักบ้านค่ะลูกๆ <laughs> ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรานะคะทุกคนนะ อุ้ยใต้สำรับตอนนี้รู้สึกว่า พลังงานของคนรักเก่าอะนะคะ เดินจากไปแล้ว นะคะ มีประเด็นมีปัญหาบางคู่บางคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้เนี่ย เหมือนแบบ เขาทิ้งเราอะหรือว่าเขาไม่สนใจเราอะทะเลาะกันน่ะ แล้วไม่แคร์เราเลยอะแต่บอกเลยเมื่อกี้ไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะว่า เขาจะกลับมา move on ไม่ได้ไปไม่รอดสุดท้ายกลับมาตายหลังเชื่ออาจารย์มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ไงทุกคนโอ้โห ไพ่ออกมายืนยันขนาดนี้เห็นไหม ในบางคู่บางคนนะเอาตรงๆนะบางคู่บางคนคบหาอยู่กับคนที่มีครอบครัวแล้วนี่อีกคืออีกความหมายหนึ่งของหน้าไพ่นะคะทุกคนนะ คบอยู่กับคนที่มีเจ้าของมีครอบครัวแล้วนะคะแต่ในอีกความหมายหนึ่งคือลูกๆกับเขาน่ะเป็นครอบครัวเป็นแฟนเป็นคนรักหรือเป็นสามีภรรยาอยู่แล้วนะแล้วเขายังรักลูกๆและเขากลับมาหาแน่นอนฟันธงเลย นะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่แบบว่ามีประเด็นมีปัญหากันนะคะ แล้วก็เหมือนคนคนนี้ เหมือนเขามีนิสัยแบบเจ้าอารมณ์อะใช่ไหม แบบ เวลาทะเลาะกันมีปัญหากันมีประเด็นกันคนคนนี้จะชอบใส่อารมณ์เจ้าอารมณ์แล้วก็แบบ ชอบแบบหันหลังให้เราหรือชอบตะคอกหรือชอบปิดประตูบ้านดังๆแล้วแบบหนีไปเช่นขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปเฉยเลยขับรถยนต์ออกไปเฉยเลยหรือว่า คือแบบไปนอนอีกห้องนึงอะไรประมาณเนี้ยปิดประตูดังปังนะคะแล้วก็ไปนอนอีกห้องไปอยู่อีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยคือนิสัยของแฟนเราอะคนรักของเรามันเป็นแบบเนี้ยนะคะไม่ได้ใช้ไม่ได้นิสัยแบบนี้ไม่เอานะคะใครที่มีนิสัยแบบนี้นะคะเลิกได้เลิกนะคะเพราะว่าถ้าทำแบบนี้หรือมีนิสัยแบบนี้เนี่ยจะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหากันครอบครัวแตกบ้านแตกสลายขาดนะคะถ้ามีแฟนเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันก็เลิกลากันได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่เอานะคะนิสัยแบบนี้แย่มากๆนะคะอุ้ยไพ่หล่นน่ะไพ่แรงนี่ไงไพ่ยืนยันเขาจะเดินทางกลับมาหาลูกๆอาจารย์แม่ไม่เปิดต่อแล้วนะ สุดท้ายความรักความสัมพันธ์ของลูกๆต่อให้มีประเด็นต่อให้มีปัญหาต่อให้เลิกกันไปหรือว่าต่อให้ทะเลาะกันแล้วเขาหนีออกจากบ้านไปหนีออกจากความสัมพันธ์ไปสุดท้ายกลับมาตายรังกลับมาคืนดีไปไหนไม่รอดเพราะคุณคือ สิ่งที่เขานะคะต้องการคุณคือคนที่เขานะคะอยากจะอยู่ด้วยแล้วเขาต้องการนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยให้มันเจริญรุดหน้าหรือให้มันแบบ ยังคงอยู่นะคะเขาไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ พังไปจบสิ้นไปเขาต้องการให้ความสัมพันธ์เนี่ยคงอยู่ไปกับเขาตลอดไปนะคะตลอดกาลเพราะมันคือเป้าหมายในชีวิตของเขาและความสำเร็จของเขานั่นเองก็คือการที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะนี่ กลับมาจัดหนักจัดเต็มนะ18บวกอีกแล้วเรื่องเซ็กอีกแล้วจัดหนักจัดเต็มทุกกระบวนท่าเลยนะทุกคน <laughs> อาจารย์แม่ทำไพ่เองเห็นไพ่แล้วก็เขินนะเห็นไพ่แล้วก็อายเนาะ นะมีการแบบว่านั่งบนเก้าอี้แล้วก็ขึ้นคล่อมด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมวับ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  <laughs> เอาละค่ะทุกคน ใครอยากดูดวงแบบเจาะลึกละเอียดยิบนะคะแนะนำหลังบ้านเลยค่ะจองคิวนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์จองคิวหลังบ้านเลยนะคะมีแอดมินคอยตอบกลับ ทักนะคะจองคิว9โมงเช้าถึง3ทุ่ม3ทุ่มปิดรับจองคิวแล้วนะทุกคนใครต้องการสั่งซื้อไพ่นะคะผ้าปูรองไพ่ก็กดลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ทัก หลังบ้านทักแอดมินไปเลยนะคะทุกคนเอาละใครที่ รู้สึกว่าพลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็ตรงกันกับลูกๆนะคะก็น้อมรับพลังงานกันไปเลยนะทุกคนบ๊ายบายแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ